มาดูเรื่องต่อมาค่ะ ก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารักเหมือนกันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นพ่อบ้านใจกล้าเลยทีเดียวนะคะ
คือจะเรียกว่าน่ารักก็ มัน จะยังไงจะต้องไปเคลียร์กันจบมันจะยาวในเรื่องนี้
นั่นน่ะสิคะเพราะว่าเขาร้องเพลงปลุกใจระหว่างตอกเสาเข็มนะคะ แต่ว่าเนื้อหาเพลงนะคะ ไม่รู้ว่าฝ่ายภรรยาได้ยินแล้วจะรู้สึกยังไงไปดูภาพกันเลยค่ะ
ครับวันนี้เจอกับเราอีกเช่นเคยนะครับกับทีมงานช่างพงเสาเข็ม วันนี้เรามาขย่มเสาเข็มกันที่ ซอยมังกรขันดีเทพรักษ์ครับวันนี้เรามาออกอัลบั้มใหม่กันนะครับเป็นชุดนี้เป็นชุดที่15ซิงเกิลอันนี้เพลงเมียขอแม่มอบให้แด่เมียเมียทั้งหลายของคนที่ทำงานเสาเข็มอยู่ณที่นี้นะครับขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งใจฟังให้ดี ไปฟังกันเลยนะครับ
นี่ฮะ ยืนไปปั๊บนี่ตอกเสาเข็มฮะน้ำหนักต้องได้ฮะ
ค่ะ
แล้วเริ่มขย่มฮะ
น้องเคยเห็นเมียหรือเปล่า เมียเราล่ะก็ตัวไม่เบาอ้วนอ้วนขาวขาวก็คือเมียเตี้ยเตี้ยดำดำก็คือเมียตัวเขาคือเมียของเราใช่แล้ว
เอาท้องลายแขนลาย
และเสาเข็มก็ลงไปแล้วนะคะ นี่แหละค่ะสมาชิก Facebook เพจช่างพงตอกเสาเข็มด้วยแรงคนนะคะ โพสต์คลิปวิดีโอของ
ซิงเกิลอันนี้เพลงเมีย
ทีมงานตอกเสาเข็มด้วยแรงคนที่ซอยมังกรขันดีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
เมียทั้งหลายของคนที่ทำงานเสาเข็มอยู่ณที่นี้นะครับ
โดยในคลิปก็จะมีกลุ่มพี่ผู้ชายกลุ่มนี้แหละค่ะซึ่งเป็นทีมตอกเสาเข็ม
ขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งใจฟังให้ดี
ขึ้นไปยืนบนเสาที่แผ่นไม้รองอยู่ด้านบน
ไปฟังกันเลยนะครับ
จากนั้นก็ได้มีการขย่มเสาเข็มให้จมลงกับพื้นดินนะคะ แล้วก็ร้องเพลงที่แต่งขึ้นเองไปด้วยเพื่อเพิ่มพลังในการขย่มแต่ว่าเนื้อเพลงนะคะ ถ้าบรรดาภรรยาของพี่ๆทั้งหลายได้ฟังก็คงจะคันไม้คันมือไม่น้อยเลยนะ
อ่ะขออีกรอบครับขออีกรอบ
นะครับเป็นชุดนี้เป็นชุดที่
ขออีกรอบเดี๋ยวฟัง
ค่ะ
15 ซิงของคนที่ทำงานเสาเข็มอยู่ณที่นี้นะครับขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งใจฟังให้ดี
ไม่ทัน
ไปฟังกันเลยนะครับ
ตอนนี้ครับคือเราจะเห็นตอกเสาเข็มแบบเนี้ย
ค่ะ
หลายๆครั้งแล้วนะฮะที่มีคลิปแต่ว่าบางทีก็เป็นเพลงของเพื่อนบ้านเรานะฮะแต่เพลงนี้เนี่ยแต่งมาใหม่ล่าสุดอัลบั้มใหม่ล่าสุดและอาจจะเป็นอัลบั้มสุดท้ายในชีวิตนะฮะของพี่ๆทั้งหลาย
เมียเราล่ะก็ตัวไม่เบาอ้วนอ้วนขาวขาวก็คือเมียเตี้ยเตี้ยดำดำก็คือเมียตัวเขาคือเมียของเราใช่แล้ว
เอาท้องลายแขนลาย
น่ารักดีนะคะ
กำลังมันเลย
แสดงว่าน่าจะมีภรรยากันหมดแล้วถึงคิดถึงภรรยาอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
นี่คืออาการของความคิดถึงผมเน้นย้ำนะฮะนี่คือคิดถึงนะฮะอาจจะทำงานไกลบ้านนิดนึงนะฮะ
ค่ะ ก็จะได้ทำงานไม่เครียดร้องเพลงกันไปด้วยนะคะ
ยาวผมว่ายาวกลับบ้านไปเคลียร์กันยาว
<laughs>